พี่นายน้อยวันนี้หนูมีอะไรมาเล่าให้ฟัง เรียนเราอ่ะ มีแต่คนขาดเรียนบ่อยมาก อันเนี้ยน่ากลัว เห็นเด็กแถวบ้านถือบุหรี่ไฟฟ้ากันเยอะแยะเลย
เสพติดและอบายมุขเป็นภัยร้ายแรงที่คุกคามวัยใสอย่างเรา ส่งผลกระทบต่อพฤติกรรม และสุขภาพกายและใจอย่างมาก
เมื่อเยาวชนขาดภูมิคุ้มกันใจ ก็อาจถูกชักจูงให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและอบายมุขได้ง่าย
ที่หนึ่งตระหนักรู้สู้ได้ ตระหนักถึงโทษและภัยของยาเสพติด ยาเสพติดไม่ดี ยาเสพติดไม่เอา ยาเสพติดไม่เสพ ยาเสพติดไม่ขาย ยาเสพติดอันตราย ลูกเสือเนตรนารี แอนตี้ยาเสพ
ใจเข้มเต็มร้อยถอยห่างอบายมุขจัดกิจกรรมระดมสมองเพื่อรับมือกับสถานการณ์ท้าทาย และนำเสนอแนวทางการตัดสินใจที่ถูกต้อง และยังมีกิจกรรมเต้นสนุกสุขภาพดี ร่วมกับชุมชนในการออกกำลังกายอีกด้วย
นักเรียนโรงเรียนบ้านโคกสะอาดวิทยาคาร ขอปฏิญาณตนว่า จะเป็นคนดีของสังคม และประเทศชาติ ขอตั้งใจศึกษาเล่าเรียน เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ และเป็นประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่น ขอประพฤติตนเป็นคนดี ซื่อสัตย์ สุจริต มีระเบียบวินัย และเคารพกฎระเบียบของโรงเรียน และสังคม ขอเป็นผู้มีน้ำใจ เมตตา ช่วยเหลือผู้อื่น และทำความดี โดยไม่หวังผลตอบแทน ขอเคารพพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และผู้
4. อุดมการณ์คุณธรรม สร้างสังคมดีร่วมกับบ้าน วัด โรงเรียน และชุมชนในการร่วมการปลูกฝังนักเรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรมที่ดี
กิจกรรมที่ 5 ดูแลสุขภาพปราบโรคร้าย นักเรียนออกกำลังกาย เต้นแอโรบิก 30 นาทีช่วงกิจกรรม หน้าเสาธงรับประทานอาหารที่มีผักและผลไม้ ช่วงกลางวัน นั่งสมาธิช่วงบ่ายก่อนเข้าเรียนและกระโดดโลดเต้น
หลังจากเข้าร่วมโครงงานก็รู้จักปฏิเสธสิ่งที่ไม่ดี และทำสิ่งที่มีประโยชน์มากขึ้น รับผิดชอบหน้าที่ตนเองได้และ ชอบช่วยเหลือครูและเพื่อนๆค่ะ